สวัสดีครับผม พบกับชาวสวนไม้ครับผม นานๆที่พอที่ครับมื้อนี้พามาเบิ่งสวนครับผม1 เดือน1 ปีเอ้ย1 ปี 1 เดือนครับผม พามาเบิ่งทุเรียนครับผม นี่ครับผมนี่ต้นแรกเลยครับ เดี๋ยวนี้โอเคครับ เบิ่งจากสภาพ ดูที่ใบครับผม ใบใหญ่แล้วครับผมจากที่ใบน้อยๆครับแต่ก่อนนะ แล้วนี่เริ่มใบใหญ่แล้วครับ เบิ่ง เปรียบเทียบได้ครับผมแต่ก่อนกับเดี๋ยวนี้ครับผมต้นนี้ นี่ข้างล่างนี่กล้วยหอมทองครับผม ที่ปลูกไว้ตอนหลายเดือนแล้วครับผม ตั้งแต่หน้าแล้งแล้วนี่ ต้นใหญ่แล้วครับ เห็นต้นที่สองก็ยัง ก็ถือว่า ดูดีขึ้นกว่าแต่ก่อนอยู่ครับแต่ก่อนน่ะ ใบเหลืองๆครับผมเดี๋ยวนี้ใบเขียวแล้วครับ ดูแลกันไปอีกครับผม นะครับ มื้อนี้บ่ได้มีหยังแล้วครับผมบ่ได้มีหยังมาเว้ามา อันนี้นำหรอกครับพามาเบิ่งซื่อๆครับอันนี้ ต้นนี้ครับ โอเคครับผมนี่เป็นพุ่มใหญ่แล้วครับ1 ปีกับ1 เดือนครับผม ข้างๆนี่ ดอกอัญชันยังเต็มอยู่เลยครับมื้อนี้ฝนตก ฝนรินเนี่ย เก็บบ่ได้ไหม บ่หลายครับผมปลูก20 ต้น20 กว่าต้น ใบ ดก ใบหนาครับเดี๋ยวนี้ นี่เบิ่งครับ มาเบิ่งต้นนี้ครับ ต้นนี้อีกต้นหนึ่งครับผม ที่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าโอเคขึ้นครับผม นี่เบิ่งใบ ใบเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วครับ แต่ก่อนนี่เบิ่งนี่ แต่ก่อนสิมีแต่รุ่นจั่งซี้นี่ ใบน้อยๆ นี่ นี่จั่งซี้เลย แต่เดี๋ยวนี้เริ่มมีใบ ใบเริ่มขยายขึ้นแล้วครับ อาจจะเกิดจากการใส่ปุ๋ย เพราะว่าตอนนี้ผมใส่ปุ๋ยเคมีเพิ่มมาครับ เสริมด้วยปุ๋ยเคมี ก็เลยเบิ่งว่า รู้สึกว่าใบเขาขยายขึ้นครับผม ใบใหญ่ขึ้นน่ะ แต่ก่อนใส่แต่อินทรีย์ ใบน้อยๆ จั่งซี้ พอแต่เพิ่มปุ๋ยมา รู้สึกว่าใบใหญ่ขึ้นครับนี่ ใส่ปุ๋ยเคมีครับผม อินทรีย์อย่างเดียว ใบบ่ใหญ่แหม สงสัยธาตุอาหารบ่พอครับ เมื่อเขาดึงธาตุอาหารขึ้นไปบ่เพียงพอ เขาสิขยายใบบ่ได้ครับผม เขาต้องเก็บสะสมอาหารครับผม เห็นบ่ครับ ต้นนี้บางทีใบใหญ่ขึ้น นี่ ปุ๋ยก็น่าสิมีส่วนครับผม ส่วนสำคัญเลยล่ะผมว่านะ จากที่ผมสังเกตเบิ่งจากแต่ก่อนใส่แต่ปุ๋ยอินทรีย์ครับ ใบบ่ใหญ่บ่หยังเลย พอแต่ผมครบปีหนึ่งผมมาใส่เคมี นี่ครับ เบิ่งเดี๋ยวนี้ เนี่ย เบิ่งดีเนี่ย มันใหญ่ขึ้นแหม บ่คือแต่กี้แหม แต่กี้เหมือนใบน้อยๆ อยู่แหม เจ้าเบิ่งดิ เนี่ย ใส่อินทรีย์อย่างเดียวบ่พอครับ ต้องใส่เคมีเพิ่มครับ เสริมนำอะ เดือนละเทื่อก็ยังดีครับ มาเบิ่งทางนี้ครับ ทางนี้ผมก็ปลูกไอ้ เดี๋ยวนี้ออก อัญชันก็ออกดอกแล้วได้นี่ นี่ ออกดอกแล้วครับ ได้เก็บครับ เมื่อวานนี้ก็เก็บแล้ว เมื่อวานเก็บตอนแลงไหม เช้านี้ว่าสิมาเก็บ ฝนตกซ้ำนี่ ฝนริน เปียก บ่มีหม่องตากครับ เก็บบ่ได้ เอาไว้ตอนแลงอีก นี่เก็บเช้าเก็บแลงได้ครับนี่ เบิ่งล่ะ เช้าหนึ่งได้ครึ่ง ได้ตากแห้งได้ครึ่งกิโล แลงได้ครึ่งกิโล ก็ได้เป็นโลครับ มื้อหนึ่งครับ แต่ขยันเก็บเช้าเก็บแลงนะ นี่เดี๋ยวนี้มาใส่น้ำหม่องนี้แล้ว มีน้ำแล้วครับ แต่ก่อนไปอยู่ห้วย เดี๋ยวนี้มาอยู่นี่ละ สูบแป๊บเดียว ก็โอเคครับผม แค่นี้แหละครับผม ฝนกำลังตกแฮงเลยครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำ กดติดตามให้ผมนำแน่ครับผม สวัสดีครับ